กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องจ่าอ้นแคชเชอร์ เป็นช่องที่จะมารีวิวของสะสมในแบบบ้านๆในแบบฉบับของจ่าอ้นนะครับ และนี่ก็คือรายการปวดนิ้ว อี พี ที่ สิบสาม แล้ว เย้ ไม่คิดว่าจะมี อี พี สิบสาม แล้วนะครับ ไม่เป็นไรครับ ทำต่อไปเรื่อยๆครับ เพื่อท่านผู้ชมผมทำได้ครับ นี่ดูดี โอเคครับ เราก็อยู่กับมุมเดิมๆ มุมกล้องเดิมๆ แต่ที่เปลี่ยนแปลงก็คือกล่องนะครับ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิวต่อเจ้า มิกกี้เมาส์เหมือนเดิมครับ แต่รูปแบบของมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยจากเดิม น่าจะเป็นใส่ชุดแฟนตาซีนะครับ ก็จากค่าย Lingo นะครับ Connection Box นะครับ ชิ้นส่วนก็จะมีประมาณ สี่ร้อยสี่สิบเก้า ชิ้น เหมาะสำหรับอายุ เก้า ปีขึ้นไป ถ้าต่ำกว่าอายุ เก้า ปีขึ้นไป ควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำและดูแลบุตรหลานของท่านอย่างใกล้ชิดนะครับ โอเค รอบกล่องก็จะมี อันนี้ก็คือความสูงของน้องเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร กว้าง เก้าสิบห้า มิลลิเมตร นะครับ โอเค ค่ายเดิม Lingo โอเคครับ ท่านผู้ชมคงอยากจะเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมไปต่อกันเลยดีกว่า โอเค ไปกัน อันนี้ก็เป็น นาโนบล็อกที่ผมแยกไว้ต่างหากแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ก็มีประมาณนี้หลายสี โอเคครับ คู่มือก็จะมีประมาณขั้นตอนก็มีประมาณ สามสิบเอ็ด ขั้นตอนนะครับ ก็ต่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กับเจ้า คอลเลคชัน Mickey Mouse ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ต่างจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วอาจจะเป็นแก้วนะครับ แต่คลิปนี้มาเป็นชุดเลยนะครับ เป็นชุดอะไรอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมขอเรียกเป็นชุดแฟนตาซีแล้วกัน มันคล้ายๆเหมือนเวทมนต์ อันนี้ก็เป็นหมวกเขานะครับ เป็นหมวก อันนี้ก็เป็นชุดผ้าคลุมของเขานะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นเหมือนเขาถือไม้อะไรสักอย่าง ไม้กระทาหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ก็สำหรับเจ้าตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบมิกกี้เมาส์หรือสายการ์ตูน อยากเก็บนาโนบล็อกเกี่ยวกับการ์ตูนดิสนีย์ก็สามารถหาซื้อได้ที่สะพานเหล็กเลยนะครับ ส่วนถ้าเพื่อนๆชอบตัวนี้ก็หาซื้อมาต่อกันได้นะครับ น่ารักอยู่เหมือนกันสำหรับผมนะ ตอนแรกเท่าที่ผมหยิบตัวนี้มาผมดูจากหน้ากล่องก็เหมือนธรรมดานะครับ แต่พอต่อเสร็จแล้วก็รู้สึกมันมันว้าวอะในความรู้สึกของผมนะ มันมันโอเคอยู่เหมือนกัน น่าสะสม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมอัพคลิปเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมอัพนะครับผม ก็คลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมจนจบคลิปด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวต่อของสะสมอะไรกันอีกก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ ไป